กันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำแอปที่ชื่อว่า 4399 นะครับ แอปนี้ก็จะสามารถโหลด Terraria แบบโกงได้นะครับ แล้วก็มี GTA San กันด้วยนะครับ
ตัวเอง
แอปนี้จะเป็นแอปของคนจีนนะครับ
ข่วย
เดี๋ยวผมจะโหลดสดให้ดูเลยนะครับ
ไม่มีหรอก
ก็รอมันแป๊บหนึ่งนะครับ
17M แล้วเงิน มันมาจากไหนรู้ป่ะ
โหลดเสร็จแล้วเราก็เข้าไปติดตั้งนะครับ
นี่ลูกเต่าอย่างนี้ยังแม่นอยู่
เปิดครับ ก็เข้ามาทีแรกจะเป็นอย่างนี้นะครับ กดตรงสีส้มตรงนี้นะครับ แล้วค้นหาเกมนะครับ ผมจะลองโหลด Terraria มานะครับ มันก็จะมี map อะไรอย่างนี้ให้เลยนะครับ แบบจะมี map ให้เลยนะครับ แบบไม่ต้อง root T E T E R R นี่ครับ ก็กดดาวน์โหลดครับ ก็รอก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ
12เฮ้ยชนะเกาะได้นี่หว่าดู
ฉันยังเป็นคนที่รักเธอหมดใจ ฉันยังได้แต่คิดถึง
11 ด้วย
เธอเรื่อยไป
จะชนะเกาะแล้วมาที่
ฉันยังดูรูปถ่ายที่เราชิดไกล
อุ้ย
ก็รอมันไปก่อนนะครับ
ฉันยังรอคอยให้เธอนั้นกลับมา ฉัน
ก็กอคลิปไปได้เลยนะครับ
ทินทุกคืนวัน เพราะคำเดียวระยะทางที่มาขวางกัน เราไว้ ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ฝากเพลงนี้ให้ไปถามเธอดู อยากจะรู้ในความเป็นไป เธอยังคิด
รองเท้า
พอทีนี้เราโหลดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ที่หรือเปล่า
เราก็
เธอ
เข้าไปติดตั้งเลยนะครับ ทีนี้เราก็เปิดนะครับ รอมันแตกไฟก่อนนะครับ ก็กอคลิปก่อนได้เลยนะครับ นี่ครับก็จะมีตัวให้เรามาเลยนะครับ ก็ many item แล้วก็ many item L item เดี๋ยวลดเสียงก่อนนะครับ ก็จะได้ปีกมาแล้วนะครับ จะมีปีกให้เราเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นของต่างๆเยอะแยะนานานะครับ วันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้ พบกันใหม่ในการแนะนำแอปข้างหน้า ขอบคุณครับ